แม่งหลายรอบแล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
แท้ดูอยู่ดูอยู่มาเต็มแชทเล่นมึงดูดิมึง
ไม่
พี่
ดูดิ
แต่ผมก็รักพี่คนเดียวถูกไหมล่ะ
ไอเรืองเอามาดิไอเรือง
แต่ผมก็รัก
ไอ้เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
แต่หมายถึงกู
มาเลยแซมเหรอ
คิดว่าเท่เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มาถึงไอ้แซม
เอ้ยหมายถึงแซม
ใส่แว่นคิดว่าเท่เหรอไอ้สัตว์เคยอะกูถามตรง
มาโอเค ครับผมก็แปลคำว่ากู
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่วะ
มันต้องห้าขึ้นไปต้องเวลหกหรือเปล่าไม่แต่ถ้างั้นก็นี่ไงอ่ะเนี่ยสี่รูเวลห้าขึ้นไปเวลห้าขึ้นไปก็หมายถึงว่าเลเวลห้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปถูกไหมก็นี่ก็ห้าไงนี่ไม่ห้าตรงไหนเนี่ย ห้าไงคนดู แถบข้างล่างไงคือนี่ไง
ไอจอน
ฮะ
มันต้องตีธรรมดาด้วยถูกปะ
เปิดใช้งานวิญญาณกระซิบเลเวลห้านี่ไงก็เลเวลห้าขึ้นไป
อะไรเพื่อน
ต้องตีธรรมดาด้วยถูกไหม
นี่ไง
ใช่ใช่มันตีธรรมดามันจะเก็บ stack แล้วจะยิงระเบิดไฟได้ตัวนั้นอะ
โอ้ยแม่ตัวนี้ก็โคตรโหดเลยไอ้สัตว์
บอกแล้วว่าแรงแรงสัตว์เลย คนยืนยิงใจไกลอย่างเดียวศาสตร์ skill ลองไปลองพีพีเล่นดู
โอ้ยตัวพี่ก็โคตรโหดเลย
โหดดิตัวพี่ก๊อฟอะไม่โหดได้ไง
ทั้งตัวไม่ทั้งตัวดิมันเขียนอยู่ว่าไอ้นี่อย่างเดียวชุดอาวุธเนี่ยเปิดใช้งานชุดอาวุธเนี่ย
มึงมึงยืนนิ่งๆอ่ะพลมึงยืนรักษาระยะมึงใส่อย่างเดียวมึงสาดสาดเข้าไปเลย
ก็ได้ชุดอาวุธก็ดีไม่ถูกเหรอวะ
เฮ้ยตอนนี้เราเจ็ดสิบคนว่ะออนไลน์เจ็ดสิบ
น้องบอกสถานการณ์ตอนนี้โอเวอร์โดนไปก่อนตามสภาพตามทรงเลยตามทรง
โดน โอเวอร์เจออะไรพี่
โดนอะไรโดนอะไร
บอรู
โอเวอร์เจออะไรครับ
เซนดิเคตไง
ใช่เหรอ
ไม่เหรอ
เออโอเวอร์เจอเซนดิเคต
โอเวอร์โดนซินดิเคตเหรอซินดิเคตไม่มีปืนนะเว้ย
ไอสัตว์ซิลิเคตไม่กากนะ
ก็รู้แต่มันไม่มีปืนนะพี่
อืมมันเล่นมาหลาย
เจนนี่เขต
โอ
เมืองเว้ย
นี่
ไม่คือโอเวอร์มันปืนสามมันห่างนะเว้ยปืนสามมันไม่ใช่ปืนหนึ่งไงเข้าใจใช่ไหมพี่
ไม่
สุดท้ายมันคือ step เว้ย
ใช่ถ้าเอาแต่ยืนยิงก็โดนโดนแทงฟรีอยู่ดีอะ
เออ
ใช่
ก็เข้าใจแหละแต่ปืนมันสามมันปืนปืนมันน่าได้เปรียบอะได้ทั้งมีทั้งสามคน
โอ้โห
ไปยิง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 เขาเล่นซะ
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะพี่ตัวพี่กอล์ฟอะ
บอกแล้วแรงแรงเหี้ยเลยแรงสัตว์เลย
ของจริงดิเฮ้ยพี่แบงค์ ไม่ประมูลเหรอ
ประมูลแล้ววะ
เอาไปดูประมูลดิ พี่ต้องการอะไรเปล่า
อ๋อ เวลาปัญญาพูด
ไอ้เหี้ยวันนี้โอเวอร์โคตรเยอะเลยพี่พูดตรงนะ
เดี๋ยวดิก็วอเขาอะ
เยอะเหี้ยเยอะแบบเหี้ยๆเลย
เฮ้ยปานขุนมัวโมลีเฮียนี่
มีแต่การ์ด มีแต่การ์ดม่วงเอ้ยการ์ดส้มนี่หว่า
ไอ้เหี้ยการนั้นน่ะการส้มไหนเหี้ยเอ้ย
การ์ดส้มใบหนึ่ง
เขาใส่กันสองพันกว่าแล้วนะไอ้เหี้ย
มึงชนะไปดิห้าพันดิใส่ดิห้าชนะ
เฮียใส่กันซะเยอะเลย
ก็เหี้ยละ
ห้าพัน
ให้ <laughs> เขาไปเถอะไอ้เฮีย
ให้เขาไปเถอะ
เออ
เออ
ให้เขาได้เกมเราไปเถอะ
เห็นแม่สองพันกว่าไอ้เหี้ยเอาไปเถอะ
โอเวอร์ได้มั่ว <laughs> เออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปวันนี้เข้าไปอยากดูเหมือนกัน ไอ้พวกมึงอย่าลืมเข้าไปตลาดดิเข้ากดร้านค้ากดเข้าตลาดมาดิ แล้วไปที่คำว่าสมุนไพรดำรงชีพ
ค้าตลาด อ่ะ
มันจะมีพวกยาประสานเลือดอ่ะมันจะบวกเออ
อ๋อ
อ๋อผมทำไว้หมดแล้วพี่ผมทำ
อย่าลืมซื้อ
เออกูค้ามาใช้กูค้ามาใช้เองแล้ว
ไว้หมดแล้ว ผมคราฟไว้หมดแล้ว
ไม่ตัวพี่กอล์ฟต้องทำป่ะพี่
เอ่อทำเหมือนกันกับต้องมี
รอเรื่องพี่แดงขอผมขอหัวตรงนี้ก่อนจะจบแล้ว
แล้วยาพวกยาพลังเทพด้วยนะเพิ่มพลังโจมตีอ่ะ
เออพูดถึง
ใส่ด้วยใช้หมด จัดเต็มเลยนะครับแบบจัดเต็มเลย
โอ้ยตัวพี่กอล์ฟโคตรโหดเลยพี่
คูลดาว ตลอดหนึ่งชั่วโมง ถ้าเวลาตายมันลดปะวะ
ไอ้ยืนยิงดีแม่งก็โหดแล้วเนี่ย
เวลาตายแม่งลดปะวะ
จอนตัวพี่กอล์ฟโกงอย่างวะ ชอบป่ะพี่
เอาซื้อมึงเลยปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเหมาหมดตลาดวะน่ะเมื่อกี้ตอนแรกมันยังมีอยู่เลยมึงพูดปุ๊บหายหมดตลาดเลยไอ้แบงค์
กูพูดปุ๊บคนดูมึงซื้อหมดเลยเนี่ย
ดูดิเดิน
แล้วกูก็ต้องไปคราฟ
โอ้
ดูเลย
เอง
เย็ดแม่กูต้องไปนั่งคราฟอีก
เย็ดแม่เอ
แล้วกูก็ต้องไป
โอ
เย็นแม่
คราฟ้
ย
ยเฮีย
หมดตลาด
ไอ้เหี้ยพูดปุ๊บหมดตลาดไอ้เวน ระยำจริงๆพวกมึงนี่
สุดยาต่อสู้
ไอ้ห่าพูดปุ๊บหมดตลาดกูเชื่อเลยจริงๆนะ
ไอ้ต้องคราฟยังไงพี่
งั้นข้าวหลังกูขายของกูพูดอย่างนี้ดีกว่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมันต้อง up skill ยาเว้ยมันต้อง up skill ยาอีก
ซื้อเร็วชิบหาย
เออ
วุ่นวาย
เออก็ไม่ต้องคราฟถูกไหมช่างมัน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องผมไม่ต้องครับหรอก ตัวก๊อฟมันมีอยู่มั้ง
อยู่ในสำนักกันใช่เปล่า
ใช่แต่กูปรับคนเหลือน้อยอ่ะมึงเล่นในโทรศัพท์ใช่ปะ
ใช่เพื่อน
ถ้าเล่นในโทรศัพท์เปิดไปเลยชิวๆไม่หลุดหรอก
แต่มันไม่น่าครับไงกูจำไม่ได้อ๋อรู้ละ ผลิต ปรุงยา ยาบำรุงปานขั้นกลาง ไม่ใช่นี้เด็ดสัตว์ เปลี่ยนสูตรยาต่ำกลาง ขั้นสูง
User joined your channel.
เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึง
ซองดองเลยอ่ะในเมืองอ่ะซองดองเลยอ่ะพี่แบงค์
ผมไปผมไปเก็บเคียวก่อนพี่แบงค์
ทำไมอ่ะน้อน
ซองดองเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
สองดอกเลยอะ
โอเวอร์นำอยู่นิดหน่อย
โอเวอร์รำอยู่นิดหน่อยหรอ
ใช้คำว่านิดหน่อยอะเพื่อน
User joined your channel.
นิดหน่อยเพื่อนไม่ค่อยได้จบกู
ได้เลยได้เลย
เอาไม่เยอะหรอ
เห็นอยู่ ไม่เยอะไม่เยอะน่าจะนำประมาณแบบห้าหกแต้มอ่ะประมาณนั้น
ไอ้เฮียทำไมกูขี่ดาบแล้ววะไอ้สัตว์
มันเสียตรงนี้แกดาวไม่มีปืนไหมไอ้เหี้ยแค่นั้นเลย
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เฮียโอเวอร์มันปืนห่างไงใช่ป่ะมันสามเนี่ยมันไม่ได้ห่างนิดเดียวไง
เหมือนเยอะ
เวลานับถอยหลังไปแล้ว
ปุ้ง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 
เข้าตรงไหนวะจอน
ฮะ
เข้าตรงไหน
ถ้าเข้าใช่ป่ะตรง จำกัดเวลาเห็นมากกว่ามึง
User joined your channel.
เฮ้ยเขาดูมีใครมีไอ้ยาที่นี่บ้างมาขายดิเนี่ยเถาวันเขียวสวรรค์เนี่ยเอามาขายดิ
พี่ผมเก็บอยู่พี่แบงค์ผมเก็บอยู่
เออเก็บมาขายดิเพิ่งเก็บมาขายดิ
มึงมึงลงไปมึงก็โดนหยิบกูบอกให้มึงพูดขนาดเนี้ย
พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่ดูพับจีเหรอพับจีเอห้องซ้อมอะเขาบอกว่าเดือดจัดอะ
โอ้วันนี้เดือดกว่าตรงตรงกูเดือดกว่าเยอะเลย
โอ้โหตัวกูเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยไอ้เฮีย
โอ้เดือดแน่เดือดแน่
คนคนในคนในเมืองถึงขนาดโพสต์ด่าก็ต้องเดือดแหละตรงเนี้ยบอกให้
ตัวกูอะ โพสต์ด่าอะไรวะ
มันโพสต์ด่าเราไงเหมือนเดิมอีกแล้ว
เออ
ใช่เหรอโพสต์ด่าว่าอะไร
เออแค้น
อะไรไอ้ศึกเจ้าความรักของพี่เหรอศึกเจ้าความรักของพี่นะ
เออ
มันด่ากันเละเลยเหรอ
ไม่รู้แค้นเฮียรู้สัตว์
เออ
ไม่แล้วเราทำอะไรผิดวะ
โพสต์ด่าพวกกูทุกวี่ทุกวัน บ้า
มันไส้มันหมั่นไส้เว้ย
เห็นชื่ออยู่อันดับต้นๆไงเลยมันมันเขี้ยว
ไม่เราไม่เคยทำอะไรเลยนะเว้ย
เปรี้ยวปากไม่เคยทำอะไรรอยเฮียอะไรจะไม่เคย
ไม่เคยพูดไม่เคยเลยเลย
ไม่ไอ้แบงก์อะไม่ทำอะไรหรอกแต่บางคนอะชอบพิมพ์ให้สรรเสริญในแบงค์เว้ยในแชทโลกอะ
ทำอะไรเขาวะ กูยังไม่รู้จักเลยอยู่ดิโพสต์ด่ากูอีกไอ้เหี้ยบ้าไปสัตว์ชีวิตคน
ไอ้จอนกูเปิดผู้เล่นในจอเท่าไหร่ดีวะ
เหี้ยจริงไอ้เฟิร์สหายมาขายดิเบอร์รี่ลอกเปลือกอ่ะก็ดูมีใครขาย
เออมึงเล่นในจอในโทรศัพท์เอาเลยเพื่อน
ใช่
ป่ะ
ตั้งแต่มึงขึ้น stream อะ
แป๊บเด้อ ได้แล้วเนี่ย
โอโดเบอร์รี่ลอกเปลือกมาขายหน่อยดิ
จนถึงตอนเนี้ยมึงหยุดกินเลยอะ
ได้เก็บอยู่
เบอร์รี่อะนะ
แล้วแต่เลย
แต่มึงถามคนดูดิ
ห้ายี่สิบก็ได้เพื่อน
เฟิร์ส
ผมมีหมดอะพี่
เฮ้ยเอามาขายดิ
อะไรสรุป
ไม่เบอร์รี่เหรอไม่มีผมเอาแต่เถาวัลย์
ผมนี้ออกไปเลยหรือไงเนี่ย
เออสรุปวันนี้วันนี้กินปะเนี่ย
พี่สวยบอกว่าเขาจะมากินอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อของเรียบร้อยแล้ว
เบอร์ เบอร์รี่เลื่อนไปถึงพี่แบงค์เบอร์รี่เลื่อนไปถึง
ซื้อของเรียบร้อยแล้วเหรอทักไปถามพี่สวนเขาว่าซื้อ
ขยะไอ้เหี้ย
ลองโทรถามดิแกบอกว่าแกจะมากินอ่ะ
หมูยัง
เออ กินอะไรอะพี่แบงค์
ไม่รู้ครับเขาบอกว่าจะมากินทำปิ้งย่างกินกันมั่ง
เปลือก
แม่พี่แบงค์ผมปรุงเรียบร้อยแล้ว
ไหนเอามามาดิขอเลยขอเลยดิขอเลยดิขอเลยดิ
สิบอันอ่ะผมเอามาสิบอันอ่ะ
เออขอขอเลยขอหน่อยดิ
test test ที่อยู่
ไอยาผนึกเลือด
ไหนมาคนดุงบอกขายนะไม่เห็นมีเลย เอาดิดูมาขายดิ เบอร์รี่ลอกเปลือกนะ
ไม่ใช่เบอร์รี่ดิยาผนึกขั้นกลางดิพี่แบงค์ ซื้อปะเนี่ยจะได้ขายได้ถ้าซื้ออ่ะ
ยาผนึกขั้นกลางคือเฮียอะไรวะ
เนี่ยสโนไลเขาพิมพ์แล้ว
ยาผนึกไงไอ้ฟื้นฟูเลือดสูงสุดทันที เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบวก แปดพัน ของเลือดอ่ะ cooldown หกสิบ
ก็ไม่ได้เลยนะติดที่
อ๋อ
พี่แบงค์พร้อมยัง
พี่มีอยู่พี่มีอยู่
ใช่เหรอเขาด่าพี่เหรอ
งั้นผมไม่ขายนะ
มันด่าพี่เหรอ
พี่มีแล้วพี่มีอยู่หกสิบอันพอแล้ว
เฮ้ยเขาเขาเขาแขวะมึงอ่ะ เอฟ ซี มึงเยอะถ้าแพ้มานี่มุดเลยนะอย่างเงี้ย
แพ้มานี่มุดเลยนะ เย็ดแม่เดี๋ยวพากูโดนด่าทุกวี่ทุกวันกูไม่ทำเหี้ยเลย
เล่นกันขำๆเล่นกันขำ
เฮีย
User joined your channel.
มันด่าพี่เหรอ
User joined your channel.
เฮ้ยสวัสดีครับพี่พี่พี่แบงค์สวัสดีครับ
อ่าฮะโอเค
เฟิร์สสวัสดีพี่ ว่าไงครับ
พี่แบงค์ผมจะดูไว้ดูดูไว้คนที่นี่แล้วอ่ะ
ไปกินไหมเนี่ย
สิบเก้า
ไม่พี่เรื่องไม่ไปไม่หรอ
ฮะ
พวกมึงนี่นะไอสัตว์ทุกเกมไอ้เหี้ย
ๆขอโทษ
เย็ดแม่พวกมึงยังไม่
ทุกเกม
ต้องมาแล้วขอโทษแทนเหรอ
ทุกเกมจริงๆกูพูดคำเดียวทุกเกม
ทำไมวะพี่
เหี้ย
ใครมาทำพี่วะ
ด่าเขาทุกเกมแม่เย็ด
ใครมาทำมึง
มีเหี้ยอะไรก็ด่า
เหี้ย
ทุกเกมฮะ
รักจัดเย็ดแม่รักจัดจัด
เมื่อกี้อะไรนะแซมอะไรนะ
อ๋อป่ะผมบอกว่าใครทำมึงครับพี่เอ้ยใครทำพี่ครับพี่
เหี้ยเด็กเหี้ยแต่มันกูต้องตีนนะ
แม่งหลายรอบแล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แต่ผมก็รักพี่คนเดียว
ไอเรื่องเอามาดิไอเรื่อง
ไอ้เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
หมายถึงกู
มาเลยแซมเหรอ
คิดว่าเท่เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมายถึงแซม
เท่เหรอไอ้สัตว์เคย
มาโอเคแล้วผู้หญิงก็แปลว่ากูไม่แล้วผู้หญิงคือแปลว่ากูแล้วกูแล้ว
กูถามไอ้สัตว์
เอออันนี้คือกูแล้วอันนี้คือกูแล้วถ้าเกิดการใส่แว่นแล้วคือกู
อย่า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 เยอะไอ้เหี้ย
อ่าดู stream ด้วยโอเค
ไอ้เหี้ย stream สไลด์ไอ้สัตว์
ดู stream ด่าด้วยแน่นอน
อยากให้พี่พี่เลิฟหรือ
ด่ากูเสร็จบอกกูอยากกูเล่นเนี่ยตบหัวรูปหลังสุด
ๆ เฮ้ยไฟมันเอาเดี๋ยวมันกดนี้ไม่ได้ไอ้แปะไปแล้วเหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้มันปิดระบบไปแล้วพี่
พี่โดนล็อกเป้าแล้วผมโดนล็อกเป้าอยู่แล้วโดนล็อกเป้าอยู่แล้วเชื่อดิ
ข้างบนแล้วมัน
ผมล็อกไปผมโดนแน่
รันอะไรสักอย่าง
ยังไงก็โดน
User left your channel.
พอดีเลิกพี่แจ้น่ะ
ช่างแชทโลกแม่งใส่กันเละ
User left your channel.
เดี๋ยวแน่อย่าห้าวก็ดูอยู่ด้วยนะกูชอบจริงๆกูจะโดนด่าต้องดูอยู่เลยเวน มึงช่วยไปแล้วไม่ต้องพิมพ์ได้ไหมเนี่ย เออมึงมาเล่นได้กูแบบเออกูไม่โดนด่าสักเกมได้ปะวะขอเลยวะ ไอ้เหี้ยปวดใจชิบหาย ทุกเกมไอ้เหี้ยโดนด่าทุกเกม กูจะเชื่อ
รักกูจังเหรอ
สิบวิสิบวิสิบวิ
เบาเว้ยไอ้เหี้ย
สิบวิสิบวิ
โอ้ย
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.